เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โคตรน่ากลัวเลยฮะเป็นเรื่องเล่าของน้องสาวผมที่พูดถึงญาติญาติเขาอะฮะน้องสาวผมนะมีหลานคนหนึ่งชื่อน้องชาชาแล้วกันนะครับผมน้องชาชานี่จะเป็นเด็กประมาณสักสามขวบและเขาจะเจออะไรแปลกด้วยความที่บ้านของน้องชาชาและบ้านของญาติญาติของน้องสาวผมเนี่ยจะอยู่ชานชานเมืองแล้วก็ติดกับวัดจะห่างจากวัดประมาณสักสิบเมตรทุกวันพระวันโกนเนี่ยน้องชาชาเนี่ยไปจ่ายตลาดกับคุณคุณแม่เนี่ยครับพอขากลับมาเนี่ยเขาจะชอบตกใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจนแม่ชอบถามว่าชาชาเจออะไรลูกชาชาบอกว่าเจอพี่คนหนึ่งใส่ชุดไทยแล้วแม่ก็เลยถามว่าชาชาแล้วพี่เขาทำอะไรเด็กตัวเล็กประมาณสักสามขวบเนี่ยฮะเขาก็ค่อยพูดไม่ค่อยชัดฮะเขาก็พูดมาว่ามายี่ชิมายี่ชิมายี่ชิก็พูดกับแม่ประมาณนี้ฮะน้องเขาก็พูดกับแม่จนถึงบ้านฮะพอแม่มาคิดดีคำพูดที่น้องเขาพูดว่ามานี่สิมานี่สิรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่หลอนมากสำหรับคุณแม่ครับผมด้วยกิจวัตรประจำวันของคุณแม่กับตัวน้องชาชาเนี่ยด้วยตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านประมาณแบบว่าบ้านยกสูงแล้วตรงข้างๆบ้านเนี่ยจะเป็นแบบว่าปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็จะมีบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยฮะทุกๆเย็นเนี่ยแม่เนี่ยจะเป็นคนที่ลงมาหาผักมาเก็บผักมาจับปลาเพื่อไปหุงหาอาหารพอลงมานี่ก็จะพาน้องชาชามาด้วยก็ให้ชาชาเนี่ยนั่งอยู่ตรงแค่อยู่ตรงข้างสวนผักเนี่ยฮะแล้วตัวคุณแม่นี่ก็เก็บผักไปก็สังเกตได้ว่าน้องชาชาเนี่ยมันเหมือนคุยคนเดียวอยู่แล้วก็ตะโกนเรียกแม่ว่าแม่แม่เก็บผักแม่ทำธุระไปเลยนะชาชาเล่นกับเพื่อนอยู่ตอนนั้นคุณแม่คิดว่าชาชาเนี่ยเขาเจอเหมือนเป็นเพื่อนในจินตนาการที่น้องเขาแบบคิดขึ้นมาเองฮะแต่คุณแม่มองน้องชาชาเนี่ยทั้งหัวเราะเหมือนคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่แต่คุณแม่ไม่เห็นก็ไม่ได้คิดอะไรฮะแม่ก็เลยเก็บพงเก็บผักแล้วก็ไปจับปลาเนี่ยครับผมเพื่อจะมาหุงอาหารอาหารในช่วงเย็นพอประมาณสักทุ่มหนึ่งกำลังจะมืดแล้วเนี่ยตัวน้องชาชานี่ก็ตะโกนมาบอกว่าแม่แม่เพื่อนหนูไปแล้วมาอยู่กับหนูหน่อยหนูกลัวประมาณเนี้ยฮะคุณแม่ก็ด้วยความที่แบบอ่ะพอลูกเรียกอย่างนั้นปุ๊บก็เลยพาลูกขึ้นไปไปข้างบนบังเอิญวันนั้นฮะมีญาติมามาเยี่ยมตัวพี่สาวก็ตัวพี่สาวก็เลยถามว่าน้องชาชาน่ะเจออะไรชาชาก็เลยบอกว่าน้องอ่ะมีเพื่อนมาเล่นด้วยเป็นเพื่อนผู้ชายแต่เขาแปลกนะแม่ป้าเขาใส่ชุดแบบขาดขาดลุ่งลิ่งมาเป็นผู้ชายตัวดำๆขอบตาดำอ่ะเขาชอบมาเล่นกับหนูแล้วแม่ก็เลยถามกับคุณป้าเนี่ยก็ถามว่าพรุ่งนี้เขาจะมาไหมไม่อะแม่เขาจะมาเล่นกับหนูแค่วันพระวันโกนตอนนั้นโอ้ยทั้งคุณแม่และคุณป้าตกใจมากกับที่น้องชาชาพูดอ่ะเรื่องนี้ก็เลยล่วงเลยผ่านไปฮะก็ไม่ได้คิดอะไรจนวันนั้นเหมือนเดิมฮะตัวคุณแม่ก็พาน้องชาชาเนี่ยมาเก็บพงเก็บผักปลามาตกปลาอะไรประมาณนี้ฮะให้น้องนั่งแค่เหมือนเดิมแต่วันนั้นน่ะตัวคุณป้าก็มาเล่นที่บ้านด้วยก็เหมือนว่าตัวคุณป้านั่งมองดูชาชาน่ะเล่นอยู่ตัวชาชานั่งก็เล่นอยู่คนเดียวแล้วหัวเราะคนเดียวฮะพอคุณป้าก็เลยถามว่าชาชาเล่นกับใครลูกเล่นกับเพื่อนค่ะเพื่อนหนูเป็นใครเพื่อนหนูเป็นผู้ชายเนี่ยป้าเพื่อนหนู ฝากบอกป้ากับคุณแม่ด้วยว่าถวายอ่ะอย่าให้แต่เหล้าขาวมากนักเอากับกงกับแก้มให้ด้วยกินเหล้าขาวจะเมาแล้วตอนนั้นพอคุณป้าได้ยินก็ตกใจเพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะมีอาชีพคือทำนาแล้วทุกวันเกี่ยววันไอเหมือนฤดูการเพาะปลูกเนี่ยฮะเขาจะเหมือนเส้นผีนาผีไร่อะไรประมาณเนี่ยฮะเขาก็จะเส้นด้วยเหล้าขาวตอนนั้นพอคุณป้าได้ยินงั้นรู้สึกแบบขนลุกมากเลยพอเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยตัวคุณแม่และคุณป้าก็มานั่งฟังตัวน้องชาชาพูดก็เลยถามว่าชาชาเพื่อนหนูมาจากไหนเนี่ยแม่เพื่อนหนูโคตรเจ๋งเลยนะเขาเดินแค่ก้าวเดียวจากวัดน่ะมาถึงบ้านเราเลยโอ้ตอนนั้นเป็นเรื่องอะไรเดียวขนลุกมากทุกคนขนลุกฮะขนลุกแบบกับที่น้องพูดเนี่ยฮะแล้วก็มันเหมือนว่ามันตรงตรงที่ว่าเขาจะเส้นแบบว่าเอาเครื่องเส้นผีนาโดยเหล้าขาวมันก็เลยทำให้รู้ว่าตัวยาชาเนี่ยเป็นคนมีจิตสัมผัสเหมือนเด็กที่เห็นผีฮะพอล่วงเลยแล้วก็เหมือนเดิมทุกวันพระวันโกนหนูน้องเนี่ยเขาก็จะเล่นคนเดียวแล้ววันนั้นน่ะตัวคุณแม่ก็เลยถามว่าถามเพื่อนให้หน่อยดีว่าเลขออกอะไรวันนั้นรู้สึกว่าเพื่อนเขาบอกว่าเลขออกเลขสิบสี่แล้วทุกคนก็ไปซื้อเลขเนี่ยฮะก็ถูกกันทั้งบ้านเลยฮะก็เลยทำให้เป็นเรื่อง Talk of the Town ว่าตัวน้องชาชามีฉายาว่าชาชาเห็นผีแต่พอน้องเขาโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆการรับรู้หรือการเห็นเนี่ยของน้องเขาก็เริ่มลดลงเรื่องของน้องสาวผมก็ประมาณเนี้ยครับผมผมออโต้เดอะโกสนะครับถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ออโต้เดอะโกสในการทำคลิปครั้งหน้าด้วยนะครับขอบคุณมากครับ